สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมามาชม การแตกหน่อของกระชายในที่เราปลูกในกระถางนะคะ ก็เป็นการปลูกอันนี้เราจะปลูกหนึ่งหน่อเนาะเขาก็จะเกิดลำต้นที่เขาเกิดตอนแรกนะคะอันนี้นะคะ อันนี้ลำต้นลำต้นแรกที่เขาเกิดเนาะหน่อหน่อแรกนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือรากเขาเดินเขาก็ก็ขยายหน่อออกนะคะ อันนี้จะเป็นการแตกหน่อของต้นกระชายนะคะ ที่เราปลูกเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะแตกออกมาใกล้ๆหน่อแรกของเขานะคะ หนึ่งสอง หนึ่งหน่อสองหน่อนะคะ แล้วนี่จะเป็นหน่อที่สามนะคะ นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่เห็นไหมคะ เป็นการพามาชมต้นกระชายแตกหน่อนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยออกหัวแล้วเราจะพาเก็บหัวอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็วันนี้ก็จะพามาชมการแตกหน่อของต้นกระชายนะคะ เนี่ยค่ะ ของฉบับหลังห้องที่เราปลูกในกระถางนะคะ หรือขวดพลาสติกเนาะ อันนี้เขาจะเกิดหน่อหนึ่งซึ่งยาวมากแล้วนะคะ ต้นโตไปนู่นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้หน่อเขาออกเนาะเขาก็จะออกใกล้ๆบริเวณต้นต้นแม่ของเขานะคะ ตัวนี้อันนี้ก็ลูก ลูกหน่อกระชายออกกิ่งใหม่นะคะ ออกหน่อใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กระชายหน่อนะคะ เนาะก็เดี๋ยวพามาดูต้นนี้อีกนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ เขาก็แตกหน่อออกข้างๆ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นหน่อหน่อแรกที่เขาเกิดนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อที่เขาแตกออกมาข้างๆนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เล็กๆ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหน่อหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เขาปลูกง่ายแล้วก็แตกหน่อขยายได้เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้น ต้นของเขานะคะ แล้วก็หน่อเล็กเขาอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้ก็พาชมการแตกหน่อของต้นกระชายแบบง่ายๆที่เราปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในการเห็นพืชผักเราเจริญเติบโตเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you for watching my video. See you again next time. Have a nice day. Bye bye. สวัสดีค่ะ.